สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในซีรีส์ที่ยังไม่มีชื่อเลยนะครับ ผมยังคิดชื่อซีรีส์ไม่ออก และตอนนี้เราก็อยู่บนเกาะที่อะไรก็ไม่รู้นะครับ เกาะนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ซึ่งซีรีส์นี้ก็จะเป็นซีรีส์เอาตัวรอดที่ออกกระตุก เป็นซีรีส์เอาตัวรอดที่จะต่างจาก ครั้งอื่นที่เราเคยเล่นนะครับ ก็คือเรานะครับจะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็จะมีน้องหมาตัวที่ 1 น้องหมาตัวที่ 2 แล้วก็เรามีน้อง Panda นะครับ Panda ตัวน้อยของเรานะครับ จะเป็นเพื่อนคู่ใจนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราแบบว่าการเอาตัวรอดเราจะไม่เงียบเหงาต่อไป เอาแหละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็ได้ทำการตั้งค่านะให้มีโบนัสกล่องด้วยนะครับ เพราะเราจะได้รวบรัดตัดตอน มีไม้ แล้วก็มีไม้ มีขนมปังมีอาหาร นี่มีอุปกรณ์ในการเอาตัวรอดนะครับ นี่เรามาถึงเราจะได้ไม่ต้องแบบเอามือตัดไม้เลย บนเกาะอันนี้มีไม้อยู่ทั้งหมด สองอย่างนะมันจะเป็นไม้โอ๊กธรรมดา 2 อัน แล้วก็ไม้บรูชอะไรสิ่งแรกเราควรจะทำก็คือผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะสร้างบ้านยังไงดี คือเกาะมันเล็กเล็กเล็กเหลือเกิน เฮ้ยอะ อุ้ยหนูกิ้งเหรอเนี่ยเหตุผลที่ผมต้องขัง Panda เอาไว้ในรั้วนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเดินทะเลอะทะล่าตกทะเลไป เพราะว่าบนเกาะแห่งนี้ไม่มีอะไรเลยครับนอกจากทะเล ทางซ้ายก็ทะเล ทางขวาก็ทะเล ข้างหน้าเราก็ทะเลนะครับ ทะเลล้อมรอบเต็มไปหมดเลย
โอ
โอ้เค เราเริ่มตัดไม้ดีกว่านะครับ เราต้องทำโต๊ะคราฟก่อน ตัดไม้ตัดไม้ จริงๆไม่ต้องตัดไม้ก็ได้นะ เพราะว่าเขามีโบนัสไม้มาให้เราแล้ว แต่เราจะตัดไม้นะ เพื่อที่เราจะหา sapling มาปลูก เกาะเราจะได้เขียวขจี ผมจะสร้างบ้านยังไงดีเนี่ย ผมคิดไม่ออกเลยคือเกาะมันเล็กมาก อย่างมากเราควรจะสร้างบ้านแบบบ้านหลังน้อยๆได้ โต๊ะครับ หมาตัวนี้เชื่องมากครับ นั่งเฉยๆ อีกตัวหนึ่งก็จะเดินตามเรานะครับ เป็นเอาไว้แบบเขาเรียกว่าดี ค่อยช่วยต่อสู้ ส่วนตัวนี้เฝ้า Panda นะตัวนี้เอาไว้เฝ้า Panda นะครับ เผื่อ Panda มันกระโดดหนี โอเค อยู่ตรงนี้นะเฝ้า Panda น้อยของเราดีๆนะ เราอุตส่าห์เสกมา ต่อไปมีโต๊ะ craft แล้วเอ้ย เรามีกล่องฟรีด้วยนี่นา อ่ะ กล่องฟรี เอาเลยแล้วกัน นี่ อ้าว อ่ะ ได้แล้ว เอ๊ะ นี่เล่น single player เนี่ยทำไมมันถึงมีอาการ lag ได้ ฮึบกลิ้งอีกแล้ว นอนกลิ้งอีกแล้ว โอ้ นอนน่ารัก น้องต้านรัก เสียดาย Panda เกมนี้มันเลี้ยงไม่ได้ ผมเลยต้องทำอย่างนี้แทน โอเค ผมต้องขุดดินขยายพื้นดินแถวนี้ก่อน ขยายพื้นที่นิดนึง นี่ โอเค เราก็จะ ตั้งเตาไว้ตรงนี้ ส่วนกล่อง ผมต้องขยายตรงนี้เพิ่มปึ๊บ ดิน แล้วต้องขุดดินเพิ่มไหมเนี่ย ตอนนี้ทรัพยากรบนเกาะเราก็ค่อนข้างจะจำกัดนะครับ จะใช้อะไรก็ต้องคำนวณดีๆ เอ้ย มีกิ่งไม้ เอ้ย เดี๋ยวนี้ต้นโอ๊ก drop กิ่งไม้แล้วเหรอเนี่ย
Oh my god.
โอ้ Amazing ซึ่งที่เกาะเล็กๆของเราแห่งนี้นะครับ มีถ้ำด้วยนะครับ มีถ้ำ มีศัตรูรอเราอยู่ แหม เกาะแห่งนี้ไม่ครบครันจริงๆ ตอนนี้นะครับยังเป็นเวลาเช้าอยู่ผมต้องรีบทำอะไรสักอย่างกับ skeleton ข้างล่างแล้ว sapling ผมหาที่ปลูกไม่ได้จริงๆนะเนี่ยผมปลูกไว้แถวๆนี้แล้วกันนี่ตรงนี้พื้นที่ยังว่าง เราต้องรีบทำให้เกาะนี้สว่างโดยเร็วที่สุดนะครับ ก่อนที่ภัยพิบัติอะไรต่างๆจะเกิดขึ้น ตัดต้นไม้เรียบร้อย ผมต้องตัดต้นไม้หมดเลยปะเนี่ย ไม่งั้นใบไม้มันไม่ร่วง โอ้แล้วต้นไม้มันติดกันหมดเลย ต้องตัดให้หมดก่อน เฮ้ยเหมือนน้องจาม น้องจาม Panda จามเหรอ Panda คุงจามเหรอเมื่อกี้ น่ารักเลย อ่ะเราเคลียร์ต้นไม้หมดแล้วนะครับเฮ้ยใกล้จะกลางคืนแล้วอะ แป๊บนึงผมต้องขุดหิน เอาแถวๆนี้ก่อน ข้างล่างนี้อันตรายมาก ยุคหิน แล้วเข้าสู่ยุคหินเรียบร้อยแล้ว จะค่ำแล้วนะครับ แสงสว่างยังไม่มี แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บทำเตาเรียบร้อย แล้วก็เพิ่มแสงสว่างรีบทำเลย เรามีไม้ดำเก็บไว้ อันนี้ นี่ สว่างแล้ว ปึ๊บมีกิ่งไม้และไม้ฟรี เฮ้ยมอนอย่าเพิ่งเกิดนะ เร็ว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 เราต้องการชาโคโดยด่วน เรียบร้อย มาทำท็อตก่อน ตรงไหนที่คิดว่ามืด ปักเลย ตรงนี้มืด ตรงนี้ก็มืด และตรงนี้ก็มืด ตรงนี้ก็มืด ท็อตหมดแล้ว เราต้องการถ่านเพิ่ม ต้องการถ่านเพิ่มโดยด่วน อะไรนะครับ วิกฤตมากเลยตอนนี้ วิกฤตเรื่องแสงสว่าง ท็อตคบเพลิง คบเพลิงจำเป็น สว่างแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ มอนไม่น่าจะเกิด เกาะสว่างมาก แต่ข้างใต้นี้คือมอนเต็มแน่นอน
โอ้
ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ ขอดินแถวนี้นะ เราจะมาปลูกต้นไม้ตรงนี้ โอเค ทีนี้ต่อไปก็จะเริ่มสร้างบ้านหลังน้อยๆของเราก่อน เราจะใช้ไม้ขาว นี่สร้างบ้านด้วยไม้สีขาว ปึ๊บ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  สร้างบ้านหลังเล็กหลังใหญ่ดี เอาหลังเล็กๆไปก่อน ปึ๊บ แล้วก็บ้านหลังประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นหน้าบ้าน โอ้น้องจามใหญ่เลย โอ้น้องน่ารัก <laughs> แต่เราจะให้น้องนอนนอกบ้าน ไว้เดี๋ยวอนาคตถ้าแบบว่าทรัพยากรเรามากกว่านี้เราค่อยทำบ้านให้น้องละกัน โอเค แต่บ้านเราก็บ้านเราไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ต้องเผาไม้เพิ่ม ไปหมดเลย เผาไม้ เผาไม้ เอาถ่าน ปักท็อตแถวนี้หน่อย บ้านวันแรกคงไม่ต้องมีหลังคาก็ได้มั้ง น่าจะประมาณนี้เรียกว่าบ้านไหม เป้าหมายต่อไปคือเราน่าจะต้องลงไปสำรวจถ้ำ หรือเปล่า ต้องลงไปดูถ้ำไหมแต่ถ้ำดูอันตรายเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บมาเก็บหินก่อนเก็บหินเก็บหินทำดาบเลยดีกว่าทำดาบจะไปลบราค่าฟัน เก็บของจำเป็นก่อน มี seed ไหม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 ไม่มีเลย เอ้ย drop seed ให้เราสักเม็ดหนึ่งก็ยังดีให้เราได้ปลูกพืชปลูกผักหน่อย เอ้ยไม่ drop เลยเอ้ยแย่จังต้องทำใจเนื่องจากไม่ได้ลง OptiFine มานะครับทำให้ไม่สามารถถือท็อตไปและสว่างไปได้ วางถ้ำลึกไหมอ่ะ โอ้ถ้ำลึกกันเนี่ย เอออู้เจ็บเจ็บเจ็บบวกเลย โอ้อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะ เยอะจัดเอ้ยจะตายแล้ว เจ้าตูบช่วยเจ้าตูบ ช่วยไม่ทันเอ้ยเจ้าหมา มันอันตรายเกินไปอ่ะ ข้างล่างสเกลเพียบเลยทำยังไงกับ มันดีเนี่ย อันตราย นี่แป๊บนึงสแปมสแปมเรียบร้อยตายอ้าวเฮ้ยเจ้าหมาทำดีเจ้าหมากับสเกลตายไปตัวหนึ่ง โอเคถ้ำก็ประมาณนี้เนาะถ้ำไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้ลึกอะไรขนาดนั้นเอาละทีนี้บ้านเราก็ปลอดภัยแล้วโอ้ยมาวันแรกก็ตายเลยตอนนี้ในตัวเรามีกระดูกนะครับนะก็ยังไม่ใช้ตอนนี้ อันนี้หินอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่น่าจะเป็นตะไคร่ในถ้ำโอเคขุดหินแต่ว่าไปถ้ำแถวถ้ำที่นี่ไม่มีถ่านเลยเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลเอาจะตูบไปไหนเดี๋ยวใจเย็น โอเคยังมีถ่านเหลืออยู่ดีนะที่พกมา โอเคมาเจ้าตูบ ไปสำรวจถ้ำกันดีกว่าโอ้สำรวจถ้ำตั้งแต่ part แรกเลยอันตรายไหมโอ้ ถ้ำไม่ ลึกมาก นี่ไงเจอถ่านแล้วถ้าจำไม่ผิดเวอร์ชันใหม่เราจะทุบได้เป็นก้อนถ่านเหมือนเดิม แต่ว่าแร่พวกนี้ แร่พวกนี้จะ ได้เขาเรียกว่าดีเหมือนว่าพวกแร่เหล็กแร่ทองแร่อะไรพวกนี้มันเราจะขุดได้เหล็กดิบมานะครับซึ่งเหล็กดิบจะยังใช้ไม่ได้นะครับเราต้องเอาไปหลอมก่อนขูด เพิ่มความสว่าง ไม่ใช่นี้ไม่ใช่เพิ่มความสว่างอันนี้แร่ใหม่ของเวอร์ชันนี้แร่ copper แร่ทองแดงดิบแร่ภาษาไทยทองแดงดิบอยากรู้จังเลยว่าทองแดงดิบเอาไปทำอะไรได้บ้างน่าจะทำพวกอาวุธหรืออุปกรณ์แบบทองแดงได้เหล็กเยอะก็จริงนะแต่ถ่านไม่เห็นจะเยอะเลย เอ้ยโอ้โหเสียงจามน้อน ดังมาถึงข้างล่างเลยน้องจามดังมากเอ้ยนี่ไงถ่านเจอถ่านแล้ว ขุดถ่านหน่อย หวังว่าน้องคงจะไม่เป็นไรนะคิดว่าข้างบนไม่น่าจะมีมอน โอเคขึ้นยังไงเนี่ยอ่ะแป๊บนึง ไปไงดีเจ้าตูบ มองหน้า เจ้าตูบบอกผมไม่รู้ครับผมก็ตามเจ้านายมา โอเคถ้ำก็มีอะไรประมาณนี้ <gasps> โอ้ เขาจะไม่ warp ใช่ไหม เขาจะไม่น่าจะ warp เกาะนู้นอันตรายมากเริ่มมี สิงสาราสัตว์ที่เป็นอันตรายจากการลงถ้ำเมื่อกี้นะครับเรามีถ่านหิน2ก้อนได้แร่เหล็กดิบมาทองแดงดิบ25ผมเผาแร่เหล็กดิบก่อนจริงๆระบบการขุดแร่ใหม่มันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมหรอกครับแค่เปลี่ยนจากการได้แบบแร่หินแร่ฝังหินครับเปลี่ยนเป็นแร่ดิบแทนซึ่งก็โอเคยังไงก็ได้ ได้เหล็กแล้ว มาเราทำที่ขุดเหล็กเลยโอ้มาถึงวันแรกเราก็มีของดีๆใช้ น้องเศร้าไหมหน้าตาน้องดูเบื่อนะแต่ทำไงได้อะ ถ้าปล่อยไป เดี๋ยววิ่งเตลิดเตล่อลงทะเลขึ้นมา จะจับตัวยากนะเนี่ย ครับดาบเลยแล้วกัน เอ้ยเรามีได้กระดูกมานี่ทำกระดูกป่น โอ้ย โรยไปตั้งเยอะไม่โตหน่อยเหรอใกล้เช้าแล้วนะครับเดี๋ยว Enderman ก็คงไปแล้วแหละนะ Enderman ไม่ถูกกับแสงสว่าง ผมลงไปล่าสัตว์ทะเลหน่อยดีกว่าหาอาหาร งำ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  ตอนนี้ในระหว่างรอต้นไม้โตแล้วก็ทำอย่างอื่นก็หาอาหารตุนไว้เลยดีกว่านะครับส่วนเรื่องเหมืองก็เดี๋ยวค่อยว่ากันโอ้ลงทะเล หวัดดีปลาหมึกเจ้าหมึกนี่แน่ นี่ เย่ ทำไมตรงนี้สว่างอุ้ยลืมไปออกซิเจนหมด เอ๊ะ ถุงหมึก เอ๊ะทำสีย้อมสีดำยังไงเนี่ยระบบย้อมสีใหม่ วิธีการครับสีย้อมดำอ๋อแค่นี้เหรอ อ่ะได้สีย้อมดำแล้ว โอเคมาเจ้าหมาทีนี้จะได้ไม่สับสนแล้ว โอเคเจ้าหมาเบอร์2สาหร่ายนี่ผมทำอาหารได้ไหมเอาสาหร่ายไปกินก่อน ปึ๊บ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 สาหร่าย kelp นะครับ kelp ที่แปลว่าสาหร่ายเอ้ย Enderman มันทนแดดแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้ Enderman นี่ทรงพลังขึ้นนะเนี่ย ขอสาหร่ายหน่อย งาม ลอยเต็มเลยผมว่าเรื่องทรัพยากรอาหารเราไม่น่าจะต้องเป็นกังวลนะเนี่ยเราสามารถเอาสาหร่ายมาปิ้งปิ้งเอ้ยปลา ปลาน้องปลา ช่วงนี้อยากกินปลาจังเลยนี่ขอหน่อยหนึ่งตัวโอ้โห ตั้งแต่มีระบบปลาเข้ามาผมไม่ต้องตกปลาอีกต่อไป เรื่องอาหารนี่ พออยู่กลางเกาะกลางทะเลนี่ทำไมรู้สึกเหมือนของกินมันเฟื่องฟูไม่เหมือนกับในหนังเลยที่แบบของกินหายากล่าปลาต่ออยากกินแซลมอน แซลมอนอุ้ยแซลมอนทำไมถึกจัง แซลมอน กลับกันเถอะเจ้าตูบเบอร์2เจ้าตูบเบอร์2ตั้งชื่อเบอร์2ไว้ก่อนเป็นไงเจ้าตูบเบอร์1โอ้ Panda โตแล้วโตในคืนเดียวโหดูเจ้านายครับ Panda มันตัวใหญ่ยิ่งกว่าผมอีกนะเนี่ยตอนนี้
Oh my god.
Panda โตแล้วนะครับ Panda คุง โตแล้วรู้สึกว่ากรงนี้ไม่ใช่กรงรั้วมันคงจะเล็กไปนะ แต่อยู่อย่างนั้นไปก่อนนะ ทำของกินดีกว่า เผาสาหร่ายอ่ะเผาให้หมดเลย สาหร่ายนี่ทำอย่างอื่นได้ไหมอ่ะปรุงสาหร่ายก่อนสาหร่ายย่างน่าจะอร่อย อ่ะ เดี๋ยวให้อาหารหน่อยเอ้ย เฮ้ย Panda หยิบไปกินแล้วอร่อยไหมน่ะอร่อยไหมไม่รู้แต่หยิบไปกินแล้วน่าจะอร่อยอ่ะให้ งามงามมีความสุขนะ Panda สาหร่ายแห้ง ผมเผา copper เลยดีกว่า ไหนลองกินสาหร่ายแห้งหน่อยมันจะอร่อยไหม กินได้ไหม โอ้โหสาหร่ายแห้งไม่ค่อยอิ่มเลยแต่ก็นะ กินให้รอดก็พอแต่พูดถึงทรัพยากรสาหร่ายนี่ ผมว่าแทบไม่ต้องกังวลเลยเนี่ยมันอยู่เต็มทะเลเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ชอบน้อง Panda ก็อย่าลืมกดไลค์ให้น้อง Panda ด้วยนะตอนนี้ไม่ใช่น้องแล้วตัวใหญ่แล้วอะไรโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สายอยู่แล้วละนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ